ไม่ไหวแล้ว
วันนี้นะครับ ผมมี perk perk หนึ่งที่สามารถใช้กับ Kaneki ได้แล้วผมรู้สึก ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยอยากจะเอามาใช้ให้ทุกคนลองดูกันและเอาไปใช้กันนะครับ ซึ่ง perk นั้นก็คือ ตันเตอ perk นี้นะครับ Coup de Grâce ไอ้ perk นี้เนี่ยมันจะทำให้ทุกครั้งที่เครื่องเสร็จเราจะได้โทเค็นมาสองอัน และเราจะมีได้สูงสุดห้าอัน และเวลาเรากดตีค้างเนี่ย มันจะทำให้ตี มันจะทำให้การโจมตีแบบค้างของเราเนี่ยไกลขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง Kaneki เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เซอร์เจ็บทีแรกไวมากๆ แต่ว่า ถ้าจะทำให้เซอร์ล้มเนี่ย มันจะต้องตีปกติ ซึ่ง perk นี้เนี่ยจะมาช่วยเราในเรื่องนี้นะครับ แต่เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเราก็ลองไปดูกันดีกว่าครับ อ่า เข้าเกมมาแล้วนะครับ ด่านนี้นะไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ด่าน แต่มันก็ ป่าต้นไม้เยอะเหมือนกันนะ อาจจะมองยากนิดนึง แต่ว่าผมว่าไม่แย่เอาด่านนี้ ดีกว่าพวกแบบด่านที่เป็นบ้านๆนะ เราหาเซอร์เลยครับ เขาน่าจะอยู่แถวเอ่อ นี่อาจจะละกระโดดใส่ นี่ไงทีหนึ่งฟรีๆแบบ Kaneki สไตล์ มีคนหนึ่งอยู่ตรงนู้น เราจะไล่เขาดีไหม คนนี้ หน้าต่างว่ะ ไปหาคนนั้นดีกว่า นี่ไง นี่ไง ซ่อมเครื่องหรือจ้า เรายัดไม้เลยนะไม้เนี่ย เรา ไม่แคร์ นี่ไง ไม่แคร์ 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 ไม้นี้เรายัดไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าไม้นี่มัน ไม้นี่มันกิ่งอะ ยัดแล้วให้เขาพับเร็วยิ่งดี เอาออกจากเกมได้ยิ่งดี เอ่อ แขวนตรงนี้ มีคนข้างหลังเครื่องนู้น อ้าว จิ้มไปแล้วนี่หว่า ฮัลโหล นึกว่าคนนี้ก็ยังไม่เจ็บ ไม่เป็นไรไล่เลย โดดหน้าต่าง เฮ้ย ติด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 แล้ววะ โดดหน้าต่างไหม ไม่โดด เข้าไม้ นี่ไง หลอก หลอกไปอีกหนึ่งสเต็ป มีเสาขาวตรงนี้ด้วยวะ เราจะใช้เลยดีป่าวะ ยังแล้วกัน เก็บไว้ก่อน ไม่รู้ดีไหม ไม่รู้ควรไหมเก็บไว้ก่อนเนี่ยแต่ โอ้ยมันซ่อมอยู่ว่ะจริงๆควรใช้วะ ไม่เรามาละ โดด พับไปเลย ไม่พับว่ะ อ้าว เดดฮาร์ด โอเค ตายยากอีกแล้ว เอามึงก็ได้ มาดิ เจ็บหมด ไปไหนละพับไม้สวย ขอบคุณครับ ฟังเสียง ไปไหนวะโอเค ไม่ได้อะ น่าจะโดนนะ โอเคโดนอยู่โดนได้ไงไม่รู้ เดามั่วเนี่ยมีคนมาปะวะ เอ้ยไม่ทัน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 ขาวๆมีปะวะไม่มี ไม่เป็นไร ตอนนี้เครื่องดับแล้วเราทุบนี้โอเคมันเครื่องมันทุบไปแล้วเออเข้าไปบ้านใหญ่เข้าไปบ้านใหญ่ ถ้าดักตรงนี้จะเจอไหม แถวเนี้ย ไม่น่าอยู่แล้วแหละแล้วเครื่องมันล็อกแล้วก็น่าจะไปที่อื่นละ เออ นั่นนั่นอยู่บ้านใหญ่แล้วน่าจะเดินกลับแล้วเรากลับไปที่คุกดีกว่า เนี่ย ช่วยละงั้นเราก็เอาเลย ไม่ซ้ำแล้วกันนะเป็นคนดียังห้าเครื่องอยู่เลยอ่ะ เอ้ย แต่เครื่องเนี่ยมันจะเสร็จแล้วอ่ะ เข้าบ้านใหญ่ไป นั้นอยู่นู่น เอาเลย มีคนซ่อมเครื่องตรงนู้น เนี่ย ให้เขาซ่อมไปก็ได้ เราเล่นดีกว่า ไล่ก่อนอันนี้ว่าไม้เก่งนะเราเอาออกเลยดีกว่า เอาออกได้ยิ่งเร็วยิ่งดี อ้าวอ้าวอย่างนี้ผมยัดทุกไม้นะครับ บอกไว้ก่อน ไม่สนนะครับ มีเสาขาวไหมวะโอ้แม่งโคตรไกลเลย อันนี้ก็ได้ อันนี้ล็อกคนอยู่ วึบอยู่ไหนเจ้า หลอกไฟ ไปเอาแม่งไม่หลอกไม่ไม่หลงเว้ย ล็อก ไม่ได้ โอเคอะไรวะ What the fuck กูโดนได้ยังไง กูอยู่อย่างไกลกูโดนไม้ได้ยังไง ไปไหนละ เอ้ยไม่ได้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 บล็อกไม้ไว้ไม่ได้เชีย ไม่ได้นะเชียไม่ได้นะบล็อกได้ยังไงยังไม่รู้เหมือนกันแต่บล็อกไปแล้วไม่ได้นะเชียเออ เสาขาวมันเก่งกูปะวะ แต่อันนั้นน่าจะทันอยู่แหละถ้าไม่มีคนมาบล็อกนะ ขอฮุกเสาขาวหน่อยจ้า ขอบคุณครับ ไม่ให้เล่น ไม่ให้เสร็จ ตามรอยเลือดไป อยู่ตรงนู้น นี่ perk ลับเรายังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยมันยังไม่มีเครื่องเสร็จเลยอะ แหง ดีหรือไม่ดีเนี่ย อุ้ยโดดหน้าต่าง เราหลอก เขาไม่โดดโอเคเขาโดด เฮ้ย perk ลับมาแล้ว perk ลับมาแล้ว ได้ใช้เปล่า โอ้ เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงหรือเปล่าเลยไม่ได้ใช้ นี่ไงอ้าวเฮีย Dead Hard เหรอไม่ใช่นี่หว่าอะไรวะ ไม่ให้ไม่ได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 ้ แบบนี้ไม่ได้เด้อเอ้าลูกขาวตรงนี้ก็มี แล้วตอนนั้นเราไม่เห็นเหรอ อ้าวนี่ตายแล้ว ตายแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ยเครื่องพี่น้อง นี่ perk ลับ นี่ไง perk ลับ <laughs> นี่ไงมันเก่งตรงนี้แหละ มันเก่งตรงนี้แหละ Kaneki เนี่ย คือ perk คือตัวมันเจ็บเก่งนะแต่มันล้มยาก ถ้ามี perk นี้มาช่วยมันทำให้ล้มง่ายขึ้นตัวมันเก่งเลยอะ นี่แขวนเสาขาวไป โดน perk ลับเข้าไป ตึง โอเค เราเหลืออีกสองครั้งนะก็ใช้ยาวๆเลยอะเฮ้ยสวัสดีครับ เป็น bird ว่ะ เป็น bird เหรอโอ้ยกระตุกอะไรอะ เป็น bird เหรอเป็น bird เหรอเราต้องวนฝั่งนี้นะไม่ให้เขาโดดหน้าต่าง พี่อยากต้นไม้บอกเลย อืมพับไปไม้เนี่ยเอาออกไป พับไปสวย เอาเลยไม้อ่ะใช้เลย ใช้หมดเลยไม้อ่ะ นี่เราไม่ต้องนั่นก็ได้มั้ง เออ ประหยัด <laughs> ประหยัด perk ดี สบายละ แขวนไปเครื่องล็อก นี่ combo deadlock กับหน้ากากนี่โคตรโกงเลยนะ มันทำให้การตีเครื่องล็อกได้เลยถ้าเกิดเขาอยู่ไกลอ่ะ โคตรเจ๋ง เออ เขาไปเขาไปไหนวะ เขาไปไหนวะ ไม่ได้อ้าว ทำไมรอยเท้าหาย งง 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 มีแทงหลังก็ไม่ไปหรอก ไปนู่นดีกว่า มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม ที่มันเหลี่ยมจ้า <coughs> อืมอืม อยู่นู่น เห็นเลือด เห็น เห็นเลือดเห็นเลือด เห็นเลือดเห็นเลือด ผมเห็นเลือด เห็นเลือดเห็นเลือด อะไร อะไรห้าวิ ห้าวิเอาตีไปเถอะเขาเข้าไม้ไปแล้วเอาสงสัยมันไม่มีว่ะแต่แบบ ไอ้ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะไกลไป นี่เรามี perk ให้ใช้อีกเยอะ นี่ไงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ตีไกลว่ะน้องพี่ตีไกล เครื่องนู้นซ่อมอยู่หรือเปล่าเห็นมันระเบิด ใช่มีคนอยู่ตรงนี้ ไปไหนละ มันต้องอยู่แถวนี้ดิ ไม่อยู่แถวนี้เหรอ อ๋อนี่ไง อยู่ในรูปนี้แหละ เอาวะ อยู่นู่นคอมแมป ต้องอยู่ตรงนี้ดิวะนี่ไง ขอกัดหน่อย อยากกัด อืมอร่อย ซอยจูแซ่บแซ่บแซ่บคัก ไปไหนละ เอ้ยหลงโอเค อ้าวเออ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 บัก บัก เอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่คนที่กูตามหานี่หว่า ไม่ไหนวะ เฮ้ยใครอะ ใช่คนปะ เดี๋ยวได้อะไรของกูเนี่ยหายไปงงมาแล้วไอคนนั้นมันหายไปไหนวะ มีกาบินอยู่ตรงนู้น แสดงว่า นี่ไงเครื่องนี้มีคนซ่อม ทุบ ไปไหน กัน เขาไปไหนกันน่ะ เออหาคนไม่เจอ เจอแล้ว โดดหน้าต่าง ไม่รอดนะจ๊ะ เดทฮาร์ด โอเค ขอบคุณครับ บาบบาบ นะแล้วเราก็แขวนล็อกเครื่อง ชิวชิวเอ้ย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 เองเป็นใครเอ้ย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 เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดนแป๊บนึงเอ้ยติดต้นไม้เดี๋ยวมึงโดน ไปละ ไปนู่น เดี๋ยวมึงเจอกูมี perk ลับนะเว้ย กูมี perk ลับนะเฟ้ย perk ลับนี่ไง เก็บสามได้ก็เก็บสามนะขี้เกียจเก็บสี่ ขี้เกียจหาคนไม่ใช่เลยหรอก โอเค ถ้าเนี่ยมันไม่ตะโกนแล้วมันอยู่ใกล้ๆเรา โอเคแล้วมันอยู่แถวนี้แหละ แต่มันอยู่ไหนไม่รู้ อืมเจอละ อืม ไปไหนวะ นี่ ไอเนี่ย โอ้ยโอ้โหหลุมตรงนี้โอเค จี จี ครับ เอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วกับเกมที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างทุกคนคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่า perk นี้เนี่ยมันดีจริงไหม ผมว่า perk นี้เนี่ยมันก็ช่วยเราได้ในบางสถานการณ์แล้วก็ในสถานการณ์ที่แบบว่าเออเราล้มเซอร์ในจังหวะนั้นไม่ได้ถ้าเราไม่มี perk นี้ perk นี้ก็จะเข้ามาช่วยให้เรา จบ การไล่ล่าได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็ส่วน perk อื่นเนี่ยก็ใช้อะไรก็ได้นะครับที่คุณชอบผมก็ใช้ perk อันนี้สามอันเพราะว่ามัน meta โอเค ก็ถ้าใครชอบก็กด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับแล้วก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ